รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท 22
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ กับนนท์แล้วก็พี่ภูมิค่ะ
ครับผมวันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมากนะครับคุณผู้ชมครับจากทางกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะครับเป็นตัวเลขใหม่เกี่ยวกับครอบครัวไทยสมัยปัจจุบันนี้
ค่ะ อืม
เขาว่ากันว่าสถิติการหย่าร้างเนี่ย
ค่ะ
สูงขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับ
ค่ะ มาดูกันนะคะ ในปี 2555 หรือว่าปีมังกรทองเนี่ยนะคะ มีคนจดทะเบียนสมรสกันสูงมากเหมือนกันนะคะ ถึงประมาณ 300,000 คู่เลยทีเดียวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันคนที่จดทะเบียนสมรสแล้วหย่ากัน ในปีนั้นนะคะ ก็สูงถึงกว่า 100,000 กว่าคู่เลยทีเดียว
ก็มันมีหลากหลายสาเหตุหลากหลายเหตุผลนะครับ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือแรงกดดันจากชีวิตภายนอก
ค่ะ
คือเราไปทำงานแล้วก็เครียดที่งานสุดท้ายเนี่ยกลับมาที่บ้านก็มาลงกับแฟนของเราภรรยาหรือว่าสามี
อืม ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงแนวความคิดของคนไทย
อืม
เราเริ่มที่จะคิดเหมือนกับวัฒนธรรมของทางตะวันตกเขาละ
ค่ะ
ก็คือเราเป็นที่พึ่งของตนมากขึ้นมีความเป็น independent สูงซึ่งก็ถือว่าเป็นดาบสองคมจะบอกว่าดีไหมก็ดีจะบอกว่าไม่ดีไหมก็ไม่ดีเพราะว่าความอดทนของทั้งชายและหญิงเลยน้อยลง
ค่ะ ก็เลยมีเคล็ดลับในการประคับประคองชีวิตคู่ส่วนหนึ่งมาฝากกันด้วยนะคะ อย่างแรกเลยต้องยอมรับกันและกันให้ได้ก่อน
ครับ
ยอมรับข้อดีได้แล้ว ข้อเสียก็ต้องยอมรับให้ได้ เพราะไม่มีใคร perfect นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เรื่องของบทบาทหน้าที่การทำงานทั้งในบ้าน แล้วก็นอกบ้านก็ต้องดูแลอย่างสมดุลด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกัน มีอะไรแก้ไขปัญหาชีวิตคู่ก็ต้องอดทนแล้วก็ใจเย็นๆด้วยนะคะ
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้ชีวิตรักไม่ราบรื่นวันนี้เราเตรียมคุณหมอสุดฮาของเรานะครับคุณหมอโอจะเตรียมเจลบีรักครับ
ค่ะ จะระบีรักเลยเหรอคะ
มาหล่อลื่นแบบปรึ๊ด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 นะครับ
เรามีอะไรจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อกหักทางบ้านบ้าง
ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเองครับ
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่กำหนดเวลาเขาบอกว่าหลั่งเร็วกว่าความรู้สึกที่ต้องการให้หลั่งแต่ปัจจุบันเนี่ยเขากำหนดใหม่ก็คือว่าประมาณ 1 นาที เร็วที่สุดเท่าที่ผมเจอนะฮะคือเดินไปเนี่ยหลั่งไปเดินไปหลั่งไป
โอ้เดินไปหลังไปเลยเหรอครับ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว